ตกอกตกใจกันทั้งโลกนะครับเมื่อ สองสาม วันก่อนมีอุกกาบาตพุ่งเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลกเกิดเป็นแสงวาบดวงใหญ่ขึ้นบนท้องฟ้าหลายคนตั้งคำถามว่าทำไม NASA ไม่แจ้งเตือนปล่อยให้มันเข้ามาให้ทุกคนตกใจได้ยังไง ข่าวนี้เอาเนื้อข่าวมาจากที่ เพจของน้องกรณ์นะครับกร เค ที นะครับ ก็วิเคราะห์เรื่องนี้เอาไว้เพราะว่าเรื่องนี้ก็ คือในวงการวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ ในแต่ละวันเรามี แอสเตอรอยด์นะครับหรือว่าพวกก้อนหินเศษซากอวกาศอะไรเงี้ย ตกเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลกเยอะมากนะฮะวันหนึ่งน่าจะมีเป็นร้อยๆก้อนนะครับ เพียงแต่ว่าก้อนนี้มันมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็เกิดเป็นแสงวาบบนท้องฟ้าอย่างชัดเจนนะครับทำให้ผู้คนตกตกใจไปสำนักข่าวบางข่าวก็บอกว่าอึ้งกันทั้งโลก NASA เพิ่งพบเมื่อวานนะฮะดาวเคราะห์น้อยพุ่งมายังโลก พบเจอในระยะแค่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกกิโลเมตรเท่านั้นโชคดีแตกสลายไปก่อนนี่นะฮะไม่ต้องโชคดีครับน้องกรณ์เขาได้วิเคราะห์เอาไว้ว่า เกิดอะไรขึ้น เราต้องกังวลไหมทำไม NASA ถึงเจอช้าจังอ่าโอ้โหนี่เขียนไว้ดีมากนะครับน้องกรณ์น้องกรณ์จะเป็นแขกรับเชิญของพอดชาร์กในซีรีส์อวกาศเราในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับเดี๋ยวกำลังจะนัดถ่ายทำแล้วแล้วก็วันที่สิบห้ากุมภานะครับหลังวันวาเลนไทน์เราก็จะได้ดูพอดชาร์กกันนะครับในเวอร์ชั่นที่มีน้องกรณ์เป็นแขกรับเชิญนะครับสนุกแน่นอนนะครับเราเรายังคงอยู่ในซีรีส์อวกาศซีรีส์อวกาศเหลืออีกสองตอนนะอ่าอย่าเพิ่งเบื่อกันแต่จริงๆไม่มีใครเบื่อหรอกผมว่าผมยังสนุกเลยนะครับขออีกสองตอนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปเรื่องอื่นๆตามแบบที่เราเคยเป็นนะฮะใครที่ไม่ได้ชอบเรื่องอวกาศก็อดทนหน่อยนะ <laughs> นะฮะ น้องกรณ์วิเคราะห์ไว้นะครับว่าดาวเคราะห์น้อยตัวนี้นะครับถูกตั้งชื่อว่า สองศูนย์สองสี่ BX1 นะครับได้พุ่งเข้าสู่บรรยากาศโลกเหนือบริเวณกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมัน โดยถูกค้นพบก่อนการพุ่งชนแค่สามชั่วโมงเท่านั้น มีคำถามเกิดขึ้นว่าทำไมถึงพบก่อนได้แค่ในเวลาไม่นาน เพราะว่าสิ่งที่เราเรียกว่าดาวเคราะห์น้อยเนี่ยจริงๆไม่น่าเรียกด้วยซ้ำเพราะว่ามันมีขนาดเล็กมากครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของมันเพียงแค่หนึ่งเมตรเท่านั้นนะฮะหนึ่งเมตรนี่ถือว่าเล็กมากนะฮะเข้ามาในชั้นบรรยากาศเราเนี่ยยังไงก็สูญสลายกลายเป็นจุล ในระยะเวลาแค่ไม่กี่วินาทีถ้าดูคลิปที่หลายๆคนถ่ายได้นะครับก็ดูภาพได้เลยครับว่ามันเป็นจุดสว่างวาบแต่คือเวลาเราเห็นในคลิปเนี่ยดวงมันใหญ่มาก เรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยความสว่างของจุดสว่างวาบของมันที่ตอนมันเผาไหม้ผ่านชั้นบรรยากาศเนี่ยมันดูใหญ่มากมันเหมือนมันเหมือนเป็นแบบก้อนใหญ่ๆเท่าสักกิโลหนึ่งเลยแต่จริงๆนั่นคือหนึ่งเมตรนะฮะหนึ่งเมตรสามารถสร้างเป็นก้อนไฟวาบได้ใหญ่ขนาดนั้นก็เลยทำให้ดูน่ากลัว นะครับใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาทีครับเรียบร้อยหายไปนะฮะ น้องกรบอกว่าโลกของเราเนี่ยโดนวัตถุขนาดประมาณนี้นะครับพุ่งเข้าใส่เรื่อยๆ เพียงแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตอนกลางคืน แล้วก็ถ่ายภาพได้อย่างชัดเจนมีหลายคนเห็นสำนักข่าวก็เลยเอาไปเล่นพอไปเล่นแล้วก็ใส่ความตกอกตกใจนะครับคือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้สำนักข่าว ไม่ว่าจะคนไทยหรือแม้กระทั่งฝรั่งนะครับยุคสมัยนี้นะครับการข่าวเขาจะชอบ clickbait แบบนี้นะฮะ clickbait ก็คือการสร้างเนื้อหาให้มันดูน่าตื่นเต้นเกินจริง เพื่อให้ข่าวมันขายได้เพื่อให้มันเห็นแล้วมันน่าคลิกเพื่อให้ชวนแชร์กันต่อไปเพื่อให้เกิดการพูดต่อเพื่อให้เกิดการเป็นไวรัลนะครับโดยที่ ศีลธรรมในการใส่เข้าไปในเรื่องนี้เนี่ยมันน้อยลงน้อยลงทุกวัน นะครับก็สังเกตได้นะฮะในบ้านเราก็มีหลายสำนักข่าวนะครับผมไม่อยากเอ่ยชื่อเดี๋ยวจะหาว่าผมไปต่อว่าเขาแต่เราอ่านดูเราก็รู้เราเห็นใน Facebook เราเห็นในเว็บไซต์ต่างๆในช่องข่าวต่างๆเราก็รู้ว่าใครทำอย่างนั้นอยู่ซึ่งมันเป็นข้อดีนะฮะมันเป็นข้อดีสำหรับผมเลย ทุกครั้งที่มีใครวู่วาม ทำอะไรเว่อร์เวอร์พูดอะไรเกินจริง มันก็จะเป็นช่องให้พวกช่องล้ำหน้าโชว์อย่างผมนี่แหละที่จะเอาเรื่องนี้มาขยายความจริงให้คุณฟังแล้วก็เล่าว่าแท้ที่จริงเนี่ย fact มันเนี่ยหรือว่าข้อเท็จจริงมันเนี่ยมันมีแค่นี้หรือจริงๆมันไม่ได้ขนาดนั้นมันเป็นแค่นี้เอง อ่านะฮะมันก็เป็นช่องทางเราอย่างหนึ่งนะเรายินดีที่เขาวู่วาม <laughs> นะฮะขนาดแค่หนึ่งเมตรนะฮะแล้ว ถามว่าใครเป็นคนเจอจริงๆ NASA ไม่ได้เจอวัตถุก้อนนี้ตอนเข้าชั้นบรรยากาศด้วยนะครับผู้ค้นพบคือคุณ อันนี้เป็นชาวฮังการีนะครับชื่อของเขาถ้าอ่านออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษเป็นสำเนียงอังกฤษคือคุณ Krisztián Sárneczky นะครับเป็นนักดาราศาสตร์ชาวฮังการี ค้นพบ สองพันยี่สิบสี่ BX1 ตัวนี้นะครับ ซึ่ง ได้ค้นพบมาเป็นดวงที่สามแล้วนะฮะในช่วงการทำงานในช่วงไม่กี่เดือนมานี้นะฮะแต่ NASA ก็ค้นพบเจอในเวลาใกล้ๆกันแล้วก็มีการทวีตแจ้งลงในบัญชีของ NASA Asteroid Watch นะครับเขาจะมีเป็นบัญชี Twitter เนี่ยผมจะบอกให้อีลอน มัสก์ เปลี่ยนจาก X มาเป็น Twitter เถอะทุกครั้งที่พูด X ไม่มีใครเข้าใจ แต่เราต้องมานั่งพูด Twitter ซ้ำอีกทีหนึ่งซึ่งมันเป็นชื่อเก่า เปลี่ยนทำไมอ่ะ <laughs> ใครว่างๆไปบอกดิอีลอน มัสก์เนี่ยน่าเบื่อมากเลย NASA เนี่ยมีทวีตนะครับเขาจะมี Twitter Account ที่ชื่อว่า NASA Asteroid Watch นะครับคอยแจ้งเตือนอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา เพียงแต่ว่าคุณซาเน็กสกี้ ไม่ได้ทำงานร่วมกันกับ NASA แล้วก็หน่วยงานที่หรือว่านักดาราศาสตร์ที่เฝ้ามองเรื่องแบบนี้อยู่นะครับก็มีเยอะแยะเต็มโลกไปหมดเลยนะครับขึ้นอยู่กับว่าใครค้นพบกันมากมายขนาดไหนนะครับ ส่วนคำว่าอึ้งกันทั้งโลกนี่ <laughs> น้องกรณ์เขาก็ออกตัวไว้ว่าคงตอบแทนคนทั้งโลกไม่ได้นะครับ เพียงแต่ว่าต้องเข้าใจครับว่าในเชิงของดาราศาสตร์ในเชิงของนักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะฮะไซส์เล็กๆแบบนี้ที่พุ่งเข้ามาในบรรยากาศโลกนะครับแทบไม่ต้องแจ้งเตือนใดๆนะครับถ้าจะส่งเป็นข่าวเป็นอัปเดตให้ทราบกันพอได้นะครับแต่ไม่ถึงกับแจ้งเตือนแจ้งเตือนคือ warning นั่นหมายความว่าอาจจะมีอันตรายถ้ามันมี potential หรือมีขนาดที่ใหญ่พอที่จะตกลงสู่พื้นโลกได้นะครับซึ่ง ตอนนี้เนี่ยนะฮะทั้งโลกเราเนี่ย มีอุปกรณ์ที่สามารถมอนิเตอร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะวิ่งเข้ามา match กับวงโคจรของโลกเรานะฮะ เราสามารถรู้ล่วงหน้าได้นะครับจริงๆเนี่ยฮะถ้าวัตถุนั้นมีขนาดใหญ่มากพอคือทำไมถึงต้องมีคำว่าถ้าทำไมถึงไม่ตรวจได้ทั้งหมดผมจะบอกให้แนวอวกาศเนี่ยมันมืดมิดมากๆครับวัตถุขนาดสิบเมตรวัตถุขนาดหนึ่งเมตรยิ่งมองไม่เห็นสิบเมตรหรือร้อยเมตรแทบจะมองไม่เห็นเลย นะฮะมันมองเห็นได้ยากมากจังหวะที่มันจะสะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์แล้วทำให้เราสามารถดีเทคเจอยากมากๆ แต่ถ้ามีวัตถุขนาดใหญ่ที่มันสามารถทะลุชั้นบรรยากาศแล้วลงมาจนถึงโลกพื้นโลกได้เนี่ยอันเนี้ยน่าจะต้องมีขนาดใหญ่มากๆนะครับ เราสามารถมอนิเตอร์ และ predict หรือทำนายได้ว่าจะมีอะไรพุ่งมาชนโลกได้ ในระดับ หนึ่งร้อยปีเลยนะครับ เราสามารถคำนวณล่วงหน้าได้เป็นร้อยปีเพราะเราสามารถมองเห็นสิ่งที่มันวิ่งอยู่ไกลๆเนี่ยนะฮะได้ได้ไกลมาก เพราะฉะนั้นถ้ามีวัตถุก้อนใหญ่ๆจะพุ่งมาชนโลกเนี่ยเรารู้ล่วงหน้า รู้ล่วงหน้าเยอะๆเลยไม่ต้องห่วงครับ นะฮะเพราะฉะนั้นโลกของเรายังรอดปลอดภัยอยู่นะครับถ้าจะมีเหตุการณ์อะไรที่พุ่งมาชนโลกน่าจะมีแต่ในหนังนะฮะอย่าง Deep Impact ไอ ดี โฟร์ อะไรเงี้ย <laughs> นะฮะหรือ Armageddon อะไรเงี้ยก็น่าจะมีแต่พวกนั้นแหละนะครับอ่ะ สุดท้ายนะครับฝากขอบคุณน้องกรณ์ เค ที หรือว่าเพจกรณ์ เค ที ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอเขาในพอดชาร์กในตอนที่ ยี่สิบหกจุดสี่ ครับผม